ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชม FC ทั่วโลกเลยนะครับ มื้อนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยนุ่มอามคนเดิม ป้าต๋อยคนมีเส้น และบ่าวเขียดนะครับท่านผู้ชม กสิพาท่านผู้ชมนะครับ มาขอโชคลาภนำเจ้าปู่ตาผ้าขาวที่บ้านชะโดทางพนมไพรนะครับท่านผู้ชม ศาลนี้นะครับที่ทางทีมงานเคยมากะเลขเคยเข้านะครับ เคยเข้านะครับ เข้าสองตัวมั่งสามตัวมั่งนะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนกราบไหว้ไปพ้อทีมงานนำกันนะครับ ไปนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม ป้าต๋อยอยู่หน้าศาลแล้วนะครับ ศาลเพิ่น แม่นบ่ โอ้
เพราะว่าตอนหนูมามันบ่ได้เป็นแบบนี้
แม่น ก็เบียดตัวเก่านั่นล่ะ เอาแต่ว่าศาลเพิ่นดู เบิ่งดูสะอาดสะอ้านขึ้น เพิ่นทำความสะอาด
แม่นกระเบื้องเก่าอยู่บ่
นี่เป็นแบบหม่องนี่ระเบียบเรียบร้อย เป็นระเบียบเรียบร้อยดี <coughs> นี่นะครับ ศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาว
มีผู้เพิ่นมาไหว้
ครับ แม่น
นี่นะคะท่านผู้ชม กับศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาว บ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้วนะคะ หลายงวดแล้ว ด้านหลังศาลก็แม่นบ่
แสดงว่าชาวบ้านเนาะครับเพิ่นมา ทำความสะอาดจัด นะครับ บริวารบ่ว่าสิเป็นช้างม้างัวควายให้อยู่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับท่านผู้ชมเพิ่นมาจัดสถานที่ใหม่ทำความสะอาดอย่างงามเลย เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านดีครับท่านผู้ชม ได้กินอยู่
อ่านได้กินอยู่บ่
ได้กินคือกัน
อืม เนาะค่ะน้องอามค่ะน้องอาม
ตึงเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตึงเลยวิท่านผู้ชมกินนะ
เมื่อถามพอดีวินอยู่ได้กินอยู่
กิน ตึงเลย มาเพราะว่ามันตึงเลย
อืม
ตึงเลยนี่คือจะกินนี่ก็หนามนี่
มันก็จังกินกินโขกกินเที่ยง
นี่ดิ เออเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
หอม
ท่านผู้ชมได้กิน
เสียงหยังเสียงหยัง
เอาอีหยัง
เสียงหยัง
เสียงหยัง ฮะ อีหยัง
บ่ฮู้เสียงหยังทางด้านนี้
เอาคือวางสั่น ไปสิเข้าใจ
แต่ว่าขนลุก เป็นขนหัวลุกยากยากเลย
ผมได้กินนะ เขาบอกว่าเพิ่นบอกว่าเห็นกินนี่ อย่าทักอย่าทัก กิน
ไม่รู้เสียงอะไรนะครับท่านผู้ชมอยู่ด้านนี้เมื่อกี้ไฟผมดับไป
พวกจานไปไหมจะเอาจานมาหาไป
แต่ว่ามีคนซื้อ มีคนได้นำเรื่องไทยมาถวาย
ที่ไหน
นั่นอยู่ข้างในน่ะ
อ๋อ เลื่อนไทยหรือเลื่อนเล่าเนี่ย
เพิ่นมาจัดใหม่ เรื่องราวต้องถามฟัง
อ๋อต้องถามฟังไปอีกนะ ท่านผู้ชม
เพิ่นมาจัดสถานที่ใหม่
นี่ครับ กับ ศาล
เฮ็ดสะอาดสะอ้านเนาะ
ปู่ตาผ้าขาวครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ
เป็นศาลปู่ตาผ้าขาว เดี๋ยวไปเตรียม ดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ ขอถูกกัน หลอดไฟหลอดนี้เปิดได้บ่
เลยอ่ะ บอกหมดแล้วท่านผู้ชมเจ้าไม่มีหลอดไฟ เราเห็นหลอดไฟอยู่อาที่ไหนเปิดได้บ่ ของผมไม่ได้มาที่นี่นานแล้วนะครับผมเนาะ นาน เสียงผู้หญิง
เสียงผู้หญิงเอิ้น เอออย่าย่างไปเด้ออาม
แม่มันเป็นเหวลงไปเลย
เป็นเหวลงไปนั่นนั่น ไป ไปไม่ใช่ต่อยเดี๋ยวปูสาดปูเสื้อเตรียมของเส้นไหว
บ่เกียรติเขาเด้อบ่เกียรติ
จุดธูปเทียนกราบไหว้เพิ่น เอาอีกแล้ว
มันนี่ยังอยู่ข้างหลังนี่เหรอ
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเตรียมธูปเทียนกราบไหว้บอกกล่าวท่านก่อนนะครับ โอเคครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
ครับ
ท่านผู้ชม
ช่องหนุ่มอาร์มช่องมาวินแล้วก็ช่องป้าแตน
ทุกท่านนะครับ
ครับผม
ติดตาม กันให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมเด้อ มาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเซนส์หนุ่มอาร์มคนเดิมทองแหลกคนเดิมนะท่านผู้ชม เดินทางมาขอโชคขอลาภกันโดยตรงเลย ที่ศาลปู่ตาพระขาว มาวินอ่ะ
ครับผม ก็สวัสดีทั้ง3ช่องเลยนะครับทั้งช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต้อย
ครับผม
ไม่ได้มานานแล้ว
คนมีเซนส์แล้วก็ช่องมาวินด้วยนะครับ
เจ้ามันเขาเดี๋ยวมาโดนแล้วเอา
วันนี้นะครับมาด้วยกัน3ช่องนะครับ กับเบาเขียด
แล้วเราเก็บ
เบาเขียดคนโก้
ก็จะ เอาตรงนะเขาเด็กกินอยู่
ไปกิน
ผมถือกล้องมาเนาะพอเดินมาถึงเท่านี้นะ ตึงเลย
ตึงอยู่นี่ก็ยัง
ถามมาวินอยู่เลยว่าได้กินบ่
เนี่ย
ได้กินสัตว์ประหลาด
อยู่นี่ก็ยังมีกลิ่นแล้วก็มี
ไม่ได้กินบอก
ตอนนั้นมี
มีกินมีตอนนั้นบอก
บ่ฮู้ว่าเสียงอย่างใดเยอะต่ออยู่ทางไหน
ติ
เอ้า
ทาง
ที่ได้ยินน่ะนะ
หลังต้นขาม
ผมทำกันทำเป็นนี่เป็นเสียงเป็นอย่างอื่นนะ
เสียงแบบไหน
เป็นเสียงในแถบคุณยิ่ง ดีอ่ะ
แต่ว่าคันผู้หญิงเอิ้นเฉยๆเด้
เขาบอกหูแล้วมันรับรู้ไปแล้ว
อืม
เพราะว่าถ้าคนอื่นยามคืนคือเราบ่ต้องขอร้อง
โอ้ ขอบคุณน้องคนกระถือปลาวายนี่เนาะ ศาลกับผู้ตาปากขาวท่านผู้ชม
บ่ มันบางทีเพิ่นก็อาจสิเอิ้นว่ามาขอโชคขอลาภไปจั่งซี้เนาะ
อ่ะเตรียมถูกเมา โอ้เจ้ามันนี่เป็นหูแบบยังไงล่ะ เย็นๆว่าอากาศ
พาไปนี่
หมอมัน เป็นสีอันนี้แน่จังหน่อยอยู่ น้ำหมอกเริ่มลงแล้วเด้
อืม ตรงนี้ท่านผู้ชมคือของตรงจากงวดเขาไม่ได้มา
โอ้หลายหัวเลยเนี่ย
หลายงวดเลย
เนี่ยจำว่าอะไร
ไม่ได้มานะครับท่านผู้ชม
ที่บ่ได้มา มาตอนนั้นมาล่าสุดที่ว่าก่อนหน้าอามสิเอาโต๊ะมาถวาย
เขาเอาตัวมาถวายที่ว่าช่วงนั้นที่ว่าตัวหายไหม
อืม
เดี๋ยวก็ล่ะ เสียงหนกห้องดีดีเอา
เสียงอย่างตอนที่ย่างเขาว่า ที่ทางนั้นเห็นบ่
ขนาดยุคไข่ถนนนี่ ยังเหี่ยวเลย ไปเหี่ยวที่ดี
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าฐานพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่ศาลเจ้าปู่ตาผาขาวบ้านชะโดหมองนี้ มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel นุบามคนเดิมปาต้อยคนมีเส้น <coughs> ควนธูปเข้าปากเต็มๆเลยครับ <coughs> เนี่ย
ระวังด้วย
สาธุ <coughs> มื้อนี้ ทางทีมงานก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิงบารมี เจ้าปู่ตาผาขาวผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์หูแก้วตาทิพย์ผู้ปกปักรักษา คนในชุมชนให้อยู่ ร่มเย็นเป็นสุขมา ช้านานเสียเหลือเกิน ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของลูกหลานที่ได้มารู้จักได้มา เพิงได้มาอาศัย ใบบุญนำเจ้าปู่ตาผาขาวมื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็อาสาเป็นสะพานบุญเพื่อมาขอโชคลาภไปฝากไปตอน FC ทั่วโลกที่กำลังรอชม รอ <coughs> ควนธูปเข้าปาก
ควนธูปเจ้าของเองเด้
แม่นอยู่
น้ำลายเหือ
เออจังซั่นเออ
มันสิไอ
โอเคบ่เป็นหยัง
มื้อนี้วันนี้ก็ขอให้ ปู่ตาผาขาวโปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลานได้โชคลาภไปฝากไปตอน FC โดยการเสี่ยงโชคเลขธูปและเลขเซียมซี่ ให้ได้3โตตรงๆของเลขท้ายรางวัลที่1ของงวดวันที่16ธันวาคมพ.ศ. 2566ก็ขอให้ปู่นี่ให้ถือเด้อปู่เด้อให้ได้3โตตรงๆให้ดังเปรียงปังไปทั่วโลกทั่วปัตตภีเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ
ถ่ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆ
ด้านข้างก็ได้ปูเนาะ
คนถูกเขาไหลเขาปากเขาข้อกับมีกันเว้าไปแน่มีแต่สิไอ
ไม่ด้านข้าง ด้านข้างก็ได้โอ้ยยัง
สาธุ
ตัวนี้ วิ่นกิน
เมาเล่นปะ
คือตามดังเลย
สาธุ
ว่าเป็นหยัง หลีกเลี่ยงก็แล้วกัน
ปล่อยเด้อ
มันบ่เล็ดลอดออกมาง่ายหรอกเนาะ
อย่าปล่อยเด้อ
เนี่ย สาธุ
อ่ะได้
อันนี้นะครับให้นุ่มอามเพิ่นเขย่าเซียมซี่ขอโชคลาภนำ ปู่ตาผาขาว
ครับ ตรงๆนะปูเด้อบ่ได้มาหาปูโดนแล้วงวดนี้วันที่16ธันวาคมนี้อีกบ่จะกี่มื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วปู มาหาปูงวดนี้ก็จัดปังๆ3ตัวตรงๆแบบบ่ต้องกลับนะปูเด้อสาธุ
ไม้แรกออกมาแล้วครับ
ตำดัง
หืม
ตำดัง แถวนี้ครับพี่ชมพู
ตำดัง
ตำเลย
มันตึงเล่นบ่
หมายเลข2ครับ
หมายเลข2ครับหมายแรก
หมายเลขสองนะคะ
หมายเลข 2นะครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมหมายแรก
ครั้งที่2ครับ
หืม ออกมาแล้วค่ะ
ไม้ที่2
หมายเลข4ครับผม
สอง
2 4
ครับสวย
เลขตัวนี้บ่แม่นดอกบ่ได้ยินมาโดน
เนี่ย ครั้งที่3ครับ
หืม ออกมาแล้วไม้ที่
ไม้ที่3 ออกมาแล้วครับ
2
4แล้วก็
3ครับผม
243
อุ้ย43
ทะเบียนรถเด่น
เลขทะเบียนรถ
ทะเบียนรถนะครับ ทะเบียนรถ
3
2
2
เออมี2มี
6 4 3
นั่นเห็นบ่
ตรงกันเลยกับทะเบียนรถ
อีหลีตรงกับทะเบียนรถทางช่องมาวิน
ครับ
2643
เอาปกติเสียรถนุ่มอามดีมาก
เอออำก็ได้บอกเอารถมาวินมา
เออ
เพราะยังไม่ได้เข่าซ่องเลยแค่นั้นออก
แมนอยู่นี่รถ2643ออกงานดูเนาะ
แม่นต้องมาแวะต้องมาบ่ได้ออกงานอย่างเดียวเด้ต้องมาให้ปู่เพิ่นชมนำ
เออให้เพิ่นได้ฮู้จักให้เพิ่นได้เจิมเพิ่นได้
แม่น
ปะพรมน้ำมนต์ให้
แม่นโอ้ท่านผู้ชมอีหลีโอ้243ตรงตรงตรงเป๊ะเลยนะครับเอาสี่ขืนนางอยู่เมืองนี้นะ
กินแห้งนะครับท่านผู้ชม
กินท่านผู้ชมเอาตรงนะกินแรง ผมไม่รู้ว่า เอาภาษาบ้านเฮาซะไป คือจังกินไก่ตายหมาตายอย่างเงี้ย
อืม
แบบนั้นเลย
กินสัตว์
เออ ถ้าที่บอกว่า กินสาบๆถ้านางอยู่ใกล้เบ้าเขียนว่าอาบน้ำมันก็สิอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าอ่ะ
อืม
นะไอ้ถามไม่เถอะมันคือกินอยู่จังได
ไปอาบแล้ว
อาบแล้ว
ซะหึง
ตั้งแต่
สายอยู่
ตั้งแต่ปีใหม่ไหม
แม่นบ่
เนี่ยใช่มันลดแล้ว
เออ
ใส่ไอ้ใส่โดนน่ะ
มันลดมันลด
โอลนปลน
เรา
อืม
มันใส่ถึงขั้น
โดน
เอาวะ
ใช่โดนบ่
บ่มันใส่ไอ้หล้นไหม
ใส่
ล้นหยังบ่แม่นปลาร้า
ซื้อมาไว้
จะบอกว่าเอาปลาร้าของแม่สูนนี่มาหล้นอยู่เป็นคนล้น
แม่เนี่ยมันล้นมันล้น
ลน
ล้นมันวะ
โอ้เอาลนเลย
เอาแสดงว่าเอาปลาร้ามาล้นซะก่อน
มันล้นเลย
แล้วก็มาใส่ก่อนนะ
มันแม่น
ทำไม
ซื้อมาไว้แล้ว
โอ้
ซื้อมาอยู่หมองตลาดที่มันขายนั่นบ่
เออ
ทีนี้เอาคือมันมีกี่โตมันมีกี่โตทั้งหมด
มันล้นเราใส่
เออก็หูอยู่มันมีกี่โต
หอม
จักโตจักโตสองวะถึงสองวะ
ตรงเนี้ย
สองโตทีนี้ก็มึงเอามาหล่นซะก่อน
แม่น
เอามาหล่นซะก่อน
แม่น
ยังมาท่า
แม่น
ทำได้ยังไงเนี่ยเอาปลาแดกมาลนเนี่ย
บอลอันนี้แม่น
เอาบ่
เออเบาเบาเขียนเอาปลาแดกมาล่น
เอามาล่น
มาท่า
อีหยังหล้นหล้น
ปลาแดกเอาปลาแดกนี่มาล่น
บ่ <coughs> จับใจควบเลยแล้ว
โอ้โห
จับใจควบเลยแล้วว่าเพิ่นใส่ปลาแดกสองตัว
เออ
เดี๋ยวว่า
แม่น
เอาบ่แม่นบ่
นี่ก็มีกระเป๋าให้
เอายังปลาแดกบ่
มาล่น
มันล้น
ฮะ
เดี๋ยว
โอ้ยเอาแปลกันน่ะมุมอาม
ไอ้ ไอ้
บ่ไม่
ปอยเด้ออีหยังก็เคย
มันล้น
มาล่น
ไม่ปอกกว่านี้
ก็หูอยู่
หยังมอล้นมอล้น
มาล้นมาล้น
มาล้น
มาล้น
โอ้ โคล้น
โคล้น
แม่น
โอ้
โอ้ย
มันหอม
โคล้น
โคล้น
อ๋อโคล้น
โอ้ท่านผู้ชม โอ้ยกระโซกันตั้งแต่เรื่องนึกว่าเอาปลาแดกมาล้นท่าขีดตะแลแต่แทบ
ที่แรก
โคล้น
ว่าเอาปลาแดกสองตัวมาล้นแต่ก่อนแล้วก็มาท่า
แม่นแม่นอันนี้
นึกว่าปลาแดกเลยเบิ่งเลยปลาแดกเน่าอีดีเอาวินเอางี้ท่านผู้ชมไหนๆบ่าวขีดได้มาแล้วนะครับ
เออ
เพิ่นก็บอกผมว่า เจ้าไปใส่มือภาพไปใส่สิภาพไปปูตาผาขาวอ๋อไอ้มองไงเอาไปหยังข่อยอยากเต้น
แม่แม่
อยากล่ำ
ไม่บ่แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นอยาก
อาฟังว่าเพิ่นฝันเพิ่นฝันเห็นปู่ใส่สูทขาว
ฝันบ่ เออได้ตอนนี้มึงบ่ได้บอกกูฟังดิ
เพิ่นฝันเห็นปู่ใส่สูทขาว
เอาสิ เว้าฟังก่อนท่านผู้ชมเอาทีละเรื่องเด้อ
อืม
เอาเรื่องที่ฝันให้ฟังกันนะเป็นจังไดเนี่ย
มันว่ามันฝันเห็นนี่ผ้าขาว
อืม
มานั่งอยู่เนี่ย
อืม
มีกินมีไก่ไก่หุ่น
อืม
เอาแปลกันน่ะบัดที่นี่
จังได
ผมคือมาล้นมีอยู่หุ่นเป่าข่อย
เอาล่ำ
มาโลดอีก
มาท่านี้เสีย
บ่ คือบอกกันว่าคือฝันเห็นปู่ตาผ้าขาว
มันก็บอกแต่ว่ามันบ่ได้บอกอำนะ
อืม
มันบอกว่าเป็นอันนี้ไหนตัวบอกให้ฟัง
เราฝันเห็นที่นี่
อืม
ผ้าขาวน่ะ
อืม
เดี๋ยวเล่านั่งอยู่
นี่ไว้นะกระเป๋ามันขับ
นั่งอยู่นี่ที่เนี่ยนี่หอเพื่อนเนี่ย
อืมฝันเห็นเป็นนู่นนี่นะ
เพื่อนฝันจ้าง
นางฟังดีๆกัน
จับใจความเบิ่งกัน
ฝันเห็นสร้าง
เออ
แม่น
เอาคือ
สร้างอยู่ศาลปู่
แม่น
เอาเขียดเว้าอยู่หั่นคือว่าไอ้ปู่เพิ่นว่าอยากให้เขียดล่ำบ่
แม่น
มันก็บอกอยู่ว่ามันสิล่ำ
เออ
มันบอกอยู่ว่ามัน
ว่า
มันอยู่มันเคยล่ำ
มีคอยนี่คือข่อยมียิ้มเด้อ
เพราะว่าไอ้
เออเออเออโคล้น
เพิ่น
มันล้นมี
เพิ่นนั่งเว้าอยู่อั่นอยู่หั่น
เจ้านะ
เออ
ไอ้นะ
เออ
ให้อ้ายให้อ้าย
อ๋อ
เมียหอม
จักไผเป็นไอายวะที่นี่
มันหน่อยซื้อ
เออ
มีน้อง
เออเออเอาว่าฟังในที่
มันมีอยู่มันล้นมีอยู่มีโต
ตกลงที่ว่าความฝันหรือว่าโคล้น
มันล้นซื้อ
เอาว่าล้นซื่อๆเออ
เอามาแล้วคือ อันนี้เรื่องมาล้นนี่จบแล้ว
เออ
จบแล้ว
เอาเรื่องฝัน
เอาเลี้ยงฝันได้ที่นี่
เรื่องฝัน
อันหนึ่งสองสามเรื่องฝัน
อืมอืม
เป็นยังก็ต้อง <coughs> ตอนนี้
อืม
เนื้อเหี่ยว
อ๋อมันเงียบ
อืม
ต้องฟังเสียงเทสเสียงแต่ก่อน
มานี่นี่คือเราฝันเห็นสร้าง
สร้างคือสีใส่มา
เมีย
อืม
เดี๋ยวอีเบอร์เด้อบัดนี้นี่
เป็นภาษาในว่าคือตาขาวนั่งอยู่เนี่ยคือฝันเห็นเล่า
อืม อ๋อ โอ้ปู่ตาผ้าขาวนั่งนี่ฝันเห็นเล่า
คือจังฝันเห็นแล้วเราก็เป็นจัง
เออ
เออ
ซี่
ตอนนี้ เสียแล้ว
อืม
เออฝัน
ไปเบิดแล้ว
เสื้อ
เออ
ฝันไป
เออ เพิ่นโอ้เพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่งเขียดเขียดฟ้อนเขียดล่ำซั่นบ่
อันนี้ เพิ่นมาที่นี่ตั้งไว้
อืม อืม
แล้วเลย
ไปเว้ยครับ
โอ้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 นั่นนั่นนั่น
เออเอา เหยียบเหยียบกันเอา
โอ้ย
พี่ลูก
โอ้ย
โอ้ยไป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 โอ้ยโอ้ย
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลข
ทับเขียนก็เป็นแปลว่ะ
โอ้ย
เนาะ
เอาลูกคืนดิเดี๋ยวอ่ะ
สร้างไงเซ่ไปเต็งเขียดว่ามันไข่แตกแล้วบ่
ไข่แตก
สร้างเหยียบเขียด
ไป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 โอ้ยเดี๋ยวผมชอบเลย
โอ้ยไข่เขียดแตกแล้วไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับ
ไข่ไม่หมามือแตก
ก่อนไปเบิ่งเบ้าเขียดเพิ่นล่ำถวายปู่ตาผาขาวนะครับท่านผู้ชม
เอา มันบอก
ฮะ
เป็นจังสั้น
เป็นจังซี่
เอา นี่แหม
อืม
690บ่
อืม
เออเอาหรือว่า650หรือเปล่ามันเก่าว่าเต็มเด้
อืม เออเป็นคือเลขหานำ
แม่นอยู่
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม690 650
แม่น6 แม่นคล้ายๆเป็น690กับ 650ท่านผู้ชม
ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ
แม่น
กับปู่ตาผ้าขาว
นะครับท่านผู้ชม
โอ้แต่เอาตรงนะ
690 หรือ
บ่ไหวเด้เฮ้ย
เมาบ่
650นุ่มอามเป็นเห็น
เมา
หมอนเมา
เมากิน
เออ เออหมา
คันว่าเมากินเขียดก็บ่แม่น
หมาคือ
เขียดว่าเขียดอาบน้ำ
โอ้โหท่านผู้ชม
ตามนั้นนะครับ
คือค่ะท่านผู้ชม
คือได้กิน
690 650
เมา
อย่างแห้งเลยท่านผู้ชม
นะครับ
สามโมง สามโมงเว้าให้ฟังนี่ก็จับใจความบ่ได้
โชคดีปังๆทุกท่านทุกคนนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกันเลยนะครับ
โล่นๆเลย โล่นโดนเป็นคน
ที่ศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ แล้ว
โอ้ยโอ้ยเทียนหลบ นี่บออามเลขเคย
แม่นคือขึ้นแขนไป
ขึ้นอยู่
แม่นไป
ตรงแขน
ต้อง
แม่นั่งกวัก
เราก็บ่เห็น
เดี๋ยวนี้บ่เห็นบ่
บ่ได้มาหาเพิ่น โดนมาเที่ยนี่
โดนๆมาเทื่อหนึ่ง
คำว่าเข้าเนาะ ว่าคือ ปู่เพิ่นมา
เป็นดวงมาเพียง
ที่นี่บ่เห็นปานใดนะครับ ตัวเลข นี่ครับ เลขเคยออกอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ไม่เห็นนะครับ
ก็คือเลขเคยอยู่แขน
แต่ผมเห็นเป็น 95 อยู่นะครับท่านผู้ชม นี่ 95 อยู่ด้าน ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเขียดเพิ่นสิรำถวาย นะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมบ่าวเขียด รำถวายปู่
เดี๋ยวบ่าวเขียดจะได้รำถวายปู่ นะครับ เจ้าปู่ตาผ้าขาว เพราะว่าบ่าวเขียดเพิ่นฝันนะครับ เพิ่นได้มาเว้าให้ผมกับป้าต๋อยฟัง
ก็เลยฝันเห็น
เพิ่นฝันเห็นช้างเห็นม้าอยู่นี่ เพิ่นเจ้าว่าเพิ่นชวนมา เพิ่นอยากมานำ
นั่ง
ฝันเห็น
มันนั่งภาษาน่ะ
อ๋อ
มันนั่งอยู่หอขวาหออะไรได้
ว่าหอได้
โอ้ เห็น ฝันเห็นเพิ่นหอ
โอ้
หอนี่
เออ
หอเบิด
ฝันว่าอันเพิ่นหอได้
โอ้ ฝันเป็นตุเป็นตาคักเนาะเขียดเจ้า
บอลเนี่ยมันเมื่อไหร่อะครับ นี่คือฝันเห็นเล่า มันเกิดไม่เหรอครับ มันเกินข่อย
เออ
เนี่ย ภาษาเขาหู เกิดไหม
เอา เจ้าพร้อมไปสิรำให้เพิ่นนี่
พร้อมอยู่แล้วครับ
รำถวาย
แล้วหนึ่งหรือไม่
พร้อมอยู่แล้วครับ
พร้อมแล้วก่อนนะ
เขียดรำถวาย
เอาเขียดมันพร้อมแล้วนะ
เอา ปรบมือนะครับผม เพลงจบไปแล้วนะครับ ก็หลังจาก
นะครับโอเคนะครับท่านผู้ชม
หยอดเหรียญเรียบร้อยแล้ว
หลังจากบ่าวเขียดนะครับ
หยอดจัก บาทบ้าง
5 บาท
หยอด 5 บาท
เออหยอด 5 บาท
5 บาท เพลงละ 5 บาท
หนุ่มอามันหยอดเหรียญ
สองเลย
เออ
5 บาท บ่าวเขียดได้รำถวายปู่ตาผ้าขาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ที่บ่าวเขียดเพิ่นได้รำถวายกัน
รำถวายปู่แล้ว
สุดท้ายคลิปนี้แล้วครับ ก็สิได้กราบลาปู่ตาผ้าขาวไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ กันสุผู้สุคนนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปนำกัน
ค่ะ
สำหรับการมาขอโชคลาภนำเจ้าปู่ตาผ้าขาวบ้านชะโด มื้อนี้วันนี้ทีมงานนะครับ มาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์ หนุ่มอาร์มคนเดิม ก็จะได้กราบลาปู่ตาผ้าขาวพร้อมทั้งเอฟซีไปแล้ว
ค่ะ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ติดตามให้กับทางช่องนำเด้อครับ
ค่ะ
มาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์ หนุ่มอาร์มคนเดิม พร้อมด้วยพ่อทองแหล่นะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ